กับช่องครับฟูชาแนลนะฮะตอนนี้เราก็จะไป อ่า ก็เรียกอะ อ่านะครับเนาะทุ่งนาที่น้ำท่วมเยอะๆนะ เอฟ ซี แว้นมานะครับกับป้าเขาได้ เอฟ ซี เนาะนะฮะไปกันโลด
Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh.
มาถึงแล้วนะฮะสถานที่จะ มาดูกันว่าน้ำจะท่วมเยอะขนาดไหนนะฮะ เอฟ ซี
นะ
อืม
มันน่ะก็ร้อยกูอยู่นะ
นั่นดูนะฮะ เอฟ ซี ค่าเสียหายไป เยอะอยู่นะฮะ ไปดูกันนะครับ ก็เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนาะก็ต้อง เออ ดูนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร คนละหมู่บ้านกันนะฮะของผมก็ ว้าวนะครับ นี่นะฮะ แปลกใหม่ เกี่ยวข้าวแล้วแบบอ่านั่นเลยนะครับ นี่คือแบบไปเจียวเจียว เรียงเรียงเรียงมาตากนะ เอฟ ซี มาตากนะครับเอามาตาก เอามาตากนะฮะ โอ้โหเดือดร้อนขนาดนี้เลยนะ เอฟ ซี อืม เราก็จะมาดูด้านนี้อีกนะครับ น้ำอ่ะ ครึ่งเอวเลยนะครับถึงเอวเลย ไปกัน พาไปดูนะ เอฟ ซี ถึงแล้วนะครับ โอ้โหน้ำลึกจริงๆนะครับ จะบอกไม่ใช่เล่นๆเลย นะฮะ ต้องใช้กระมังนะเนี่ยนะครับ หืม น้ำ บอกเลยว่าไม่ใช่ธรรมดา อุ๊ยร่วง สวนทาง โห หนักเลย หนักเลยนะครับ เขาว่าจะไปอยู่แต่ว่าติดข้าวเนาะ เอฟ ซี นะครับ ตรงรอยน้ำ โห เอาเรื่องนะครับ น้ำนะครับ ดูดิครับ น้ำนะครับ ข้าว บอกว่าหนักเอาการนะ เดือดร้อนมากมายเลยนะครับ แต่ว่าอยากไปทางนู้นนะ เอฟ ซี แต่ว่าไปไม่ได้นะครับ ดูดิครับ ครึ่งเอวนะฮะ เกี่ยวไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จนะครับ น้ำนะครึ่งเอวเนาะ นะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ เอฟ ซี ก็เดือดร้อนกันเนาะ เอฟ ซี นะครับ ดีนะครับ แถว เมื่อวานนี้ครับ ด้านนี้นะครับ ก็ตกแค่ลินๆเนาะนะครับ ถ้าตกเยอะขนาดนี้ก็คงจะน้ำเพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นเยอะนะ เอฟ ซี แดดออกแล้ว นะครับ ผมก็จะพาไปดูด้านนู้นเนาะ
ธุระอยู่ฝ่ายจะให้คนมาหลาย โอ้มาจากเขื่อนเหรอเนี่ย
อ๋อ นั่นมันตะเขื่อน
แต่มันเป็นน้ำเออน้ำเขื่อน น้ำเขื่อนน้ำลำเปล่าจ้ะ
อันนี้น้ำเขื่อนน้ำลำปาวนะครับผม ก็ไหลมาสะสมมาขังในตรงนี้
มึงก็ถามแล้ววะ
ต้องเดินลุยน้ำนะครับเกี่ยวนะฮะ
บ่แค่กระเอวแล้วไปแอบมึงอ่ะ มึงวางไว้ไม่ดีเนาะ
ที่บ้านผมหนัก แต่อันนี้หนักกว่า <laughs> หลายเท่าเลยนะฮะ
กูบอกแล้วว่าอยู่คนละมุม นี่ก็อยู่เครือเดียวโบเวน่ะ
อันนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วก็ต้องไปตากนะครับ
มันที่ห้าที่ตาย
เพื่อที่จะให้มันแห้งเนาะ
มึงไปเอาหาที่แตะเหรอ มาโมเดียวมื้อนี้นะ
ก็รอนะครับ รอพนักงานเพิ่มเนาะเอฟซี
ลูกน้องไม่ทันได้มา
นะครับ ก็เข้ามาแล้วแหละนะฮะ
ลูกน้องกำลังทยอยมาจ้า
ลุยน้ำนะครับ เกี่ยวเลย ยอดนะครับ
บอก หาจักสิบสองคนนะเบ้น่ะ เออกูยังสิไปมาเธอแต่ค่ะมึงมาไม่เป็นนะ
อืมก็
ก็เลยโซ่คักแท้ เออมึงไอ้เผื่อมึงเป็นโซ่คักใช่ไหมแอป
มันรอบเดียวนะจะเขาเอ็นเอาเลยแต่ว่าสองรอบกูเอ็นเป็นอยู่เลย
โอ้ยรอบเดียวมันกระดึงแป๊บหัวปั๊บหมุนปั๊บหัวปั๊บ
แดดร้อนแล้วนะฮะ
มันมีเปลี่ยนกูลองแล้ว
รอนิดนึงนะครับเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยง่ายๆเฮ้ย
ก็จะลุย น้ำเกี่ยวนะฮะ
มึงปีนเฮ้ยมึงมึงกะมึงกะวางแล้วมันกะปืดแล้วหมุนปืดกะหมุน ง่ายคือสิตายนี่ มัดหน่อมานัดมาแล้ว
ต้องใส่บูทลงไปเกี่ยวนะ เพราะว่าข้างล่างใต้น้ำไม่รู้ว่ามีอะไรนะ พนักงานก็มาแล้ว นี่ครับมาแล้วพนักงานนะครับผม
เอาขึ้นมาเอิญเรือ ไปใหญ่
เอาป้าน้อย
แม่นใหญ่ ฮะ
ได้สามนี้คนไปก็เลิกเบิด
มามา คนน่ะกำลังทยอยมา
คนมันก็นกเอาเนาะ
อันนั้นลุงมาแล้วลุงต๋องมาแล้วเขาไปแก้งานอยู่แจกซองอยู่
มาครับ
แจกซองงานศพอยู่จ้า
มามาเดี๋ยวเขาก็แล้วแล้วมันนี่ละแล้วตอนเช้านี่ละ
เริ่มแล้วนะฮะ
แม่นบ่
เออเธอโลดนี่กินข้าวมันนี่น่ะ
มามากินข้าวมาแล้ว ข้าวมาเรีย
แบ่งกันอยู่บ่
เก็บติ้งให้เด้อล้างนี่น่ะ
ลงไป
มันเลิกขนาดนี้เลยเหรอ
เย็นเนื้อมัน
ดึกมากนะครับ
โอ้ยน้องคุยให้รู้ครับ
กูเห็นมันแค่กับแอลอ่ะ
เจ๊กับเจ้า
มันเป็นพอเดี๋ยวเขาบ่เฮาน่ะ
แม่นบ่ค่อยเจ๊กับเจ้าได้
แม่นอยู่บ่ เออเตะกระทั่งตัวมันแค่กับเอวแล้วนี่น่ะนี่
ก็มันแล้วอีแล้วป้าน้อยมันนี่นะ
เอาให้มันแล้วมีแล้วก็ไม่มาแล้ว
เออ มันเกี่ยวง่ายเลยล่ะ ถ้าเลิกอดีมันจะเกี่ยวง่ายเนี่ย ถ้ามันเลิกมันจะเกี่ยวยาก มันหนูกับว่างไปยาก
จะไปทัศนศึกษาแล้ว
ไม่ค่อยอยู่ไปได้หิวซอยเนาะ
หนูเนี่ยเด้อมื้อนี้น่ะปลาย่างไม่ไหวแล้ว
เราต้องไปทำงานแล้วโอ้กระซานมึง
กว่าจะเสร็จนะครับ
ก็เลยยกอ่ะ
เอาดินคือรู้อันมันคือรู้เขาแทน
มันอันนั้นมัน
เออย่าทำแล้วก่อนแม่เอาแล้วเอาเพมาไหม เอาเสื้อแล้วแม่หรอวะ
ไม่ได้เท่านำเด้อเพิ่นไปเท่าน่ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนนี้แม่แซ่ไว้แล้ว มื่อนี้แม่จะสิเอจัดการ
โอเค ประมาณนี้เนาะก็ขอให้กำลังใจผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
โอ้ยแม่ไม่ค่อยดิบได้ล่ะ
ก็สู้ๆนะฮะต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามนะ กดไลค์นะฮะ กดแชร์นะ กด ซับสไครบ์ กับช่องฮับปู ชาแนลครับผม
ต้องมาเมื่อนี่นะ
ตั้งตรงมาจ้าเพิ่นแล้ว พุ่งเลยจ้า
เออ